สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาทำซุปมะเขือนะคะ แม่ทินก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็มี ไอ้มะเขือแม่ลวกแล้วนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมพริกก็คั่วเสร็จเรียบร้อยปลาทูก็ทอดแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็จะมาตำหอม หอมกระเทียมที่คั่วไว้นะคะ ตำให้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 แหลกเลยนะคะ เสร็จแล้วแม่ทินก็จะใส่งาลงไปตำครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้โรย โรยหน้านะคะ ตำให้ละเอียดเลย จากนั้นปลาทูแม่ทินแกะเรียบร้อยก็เอาลงไปตำเลยนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ จากนั้นก็ตำแหลกเสร็จก็ มะเขือก็ตำลงเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมผงชูรสลงนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ จากนั้นก็โรย งานะคะ และพริกป่นนะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ